นู้นนะครับ ตรงที่เขาเห็นเยอะๆนะ เป็นที่ปรารถนาของ อินเดียนะครับเนปาลนู่นนั่นนู่นตรง มีช้างมี แต่ก่อนเนี่ยเป็นที่ของ เขาเรียกว่ากบิลละฤาษีกบิลละฤาษีอันนั้นเขาไปอธิษฐานตรงนั้นได้สำเร็จเลยนะ สำเร็จเลยแต่รุ่นเราเนี่ยอย่าไปเลย อยู่นี่แหละดีแล้ว อันนั้นนี่ก็ถือว่าประชาชนเขาดูดีนะเอามาเยอะแยะมา คือปรารถนาแล้วสำเร็จครับ ดังนั้นที่ตรงนี้ก็เป็นที่ มีความสำคัญต่อเรานี่เขาก็มาดู เราว่าเขาทำงาน ไม่ธรรมดานะ ดังนั้นก็เราก็ได้อยู่ร่มไม้ ที่ มีความ อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุข นั่งก็เป็นสุขลมโชย อันนี้ก็มาถึง พร้อมแล้วก็จะให้ฟังพร้อมๆกันอันนี้เอาฟัง เอาโยมนะนั่งดีแล้วพระยืนเอาดีแล้วนั่งเลยไม่ต้องไปโอ้โหพระ เขาเรียกว่าพระยืน เห็นไหมเขาขอนแก่นเขายังมีพระยืนเลย
ไม่สารคาม
เอาเน่า มาสารคามเหรอเอาเดี๋ยวโยมก็ยืนฟังนั่งฟังนะเดี๋ยว ที่พระยืน พระยืน ไม่ใช่พระนอน
เชิญโยมมาทางนี้โยมมาที่
ฟัง
ร่ม สบายสบายทางนี้ โยมนั่งจ้า พอดีช่วงนี้ภาคบ่ายรถโดยสารของ กรุงเทพผ่าน อำเภอพระยืน